สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอ ฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวยที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับ อ่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครับผมพบกันวันที่แปด เดี๋ยวให้ดูสองคลิปวันนี้นะเดี๋ยวจะปล่อยตอนเย็นๆนะ สิบแปด สิบเก้านาฬิกานะ อ่ะคลิปนี้มีชื่อว่าเลขยี่สิบ N นะยี่สิบ N ก็คือเลขยี่สิบ number นะ คือตัวเดียวเนี่ยมันจะอยู่สองข้างนะมันเลยกลายเป็นยี่สิบ number หลักสิบ แต่เราจะคัดเลือกมา สองนะ มีหลักสิบอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะเข้านะ อ่าที่ต้องการทำให้ชมเนี่ยหมายความว่าให้ เอฟ ซี แฟนช่องเนี่ย นำไปใช้ได้จริงนะ ไปฝึกหัดทำตามแล้วเป็นจริงๆนะ วิธีการทำตัวเลขเนี่ย เราจะต้องฝึกหัด ทำนะ มีเวลาแล้วก็ฝึกหัดขีดฝึกหัดเขียนทำบ่อยๆคิดบ่อยๆทำบ่อยๆแล้วสังเกต ไม่ตายตัวเสมอไปนะแต่ละสูตรเอาสูตรนี้ไปแมทสูตรนี้เอาสูตรนี้ไปแมทสูตรนี้ ใช้ได้กันนะสูตรนี้ก็เช่นกัน ปู่เยี่ยมจะเอาสูตรหลักสิบของเซียนหลองมาแมทกับ มาแมทกับสูตรนี้ยี่สิบเอ็นนะ มันอาจจะถูกก็ได้แล้วก็อาจจะผิดก็ได้นะไม่แน่นอนเสมอไปนะ แต่วิธีการทำนะผมจะบอกให้ เราต้องเพ่งเล็งที่จิตของตัวเองนะเพ่งเล็งเข้าไปว่า เราทำเป็นหรือยังเรารู้ดีหรือยัง นะ เวลาปู่เยี่ยมไปอยู่กับเซียนใหญ่ๆเนี่ยไปทำกับเซียนเนี่ย เน้นนิ่งซะมากกว่านะนิ่งๆแล้วก็พยายามจับหลักปลายปากกาไม่ถามนะ ไม่มีการถามนะว่าเอาหลักไหนตั้งเอาหลักไหนทำไม่ถามนะ ทำไมไม่ถามไม่ใช่เซียนแล้วนะถ้าไปถามเขานะ เราต้อง จับหลักปลายปากกาเขาเท่านั้นนะเขาเขียนปุ๊บลงไปรู้เลยว่าเขาเอามาจากหลักไหนไอ้ตัวไหนบวกหลักไหนไปยังไงเนี่ย ต้องดูให้รู้นะ ไอ้แต่เซียนที่เที่ยวไปตำหนิคนโน้นคนนี้ไปอย่างนั้นคนนี้ไปอย่างนี้คนนี้ไปอย่างนั้นไอ้นั้น คนทำไม่เป็นมากกว่านะ ทำไม่เป็นดีแต่ตำหนิ อ่า การชมกับการตำหนินี่ต่างกันนะฮะ คือตำหนิก็ต้องตำหนิตัวเองนะ ชมก็ชมตัวเอง เออเรารู้แค่นี้มันดีแล้วแต่มันยังมีรู้กว่านี้อีกนะ อ่ะตามชมไม่เสียเวลาครับผม ฟังคำเตือนกันซะก่อนนะ อ้าวขึ้นฟ้า คำเตือนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ช่องปู่เยี่ยมพารวยศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หก เก้า สอง อ่าใครทำให้เป็นจับตาดูดิจับตาดูดีๆนะ ห้าสามหกศูนย์สี่สี่จะมีสองหนึ่งไหมนะอ่าวิธีทำทำยังไงนะใช้หลักหน่วยทำนะอันนี้เดินหลักหน่วยเลยนะ สี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดแปดเก้าศูนย์ ศูนย์หนึ่งสองสาม สามสี่ห้าหก หกเจ็ดแปดเก้า เก้าศูนย์หนึ่งสอง สองสามสี่ห้า ห้าหกเจ็ดแปด แปดเก้าศูนย์หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ อ่ะขึ้นต้นสี่ลงท้ายสี่ถือว่าถูกนะ คลิปนี้ดูอย่างนี้นะถ้ามันขึ้นต้นสี่ก็ต้องลงท้ายด้วยสี่นะนี่ ถือว่าถูกนะใช้ได้เป็นเลขยี่สิบหลัก อ้าวยี่สิบหลักอย่างนี้จับแบบไหนนะจับไม่ยากครับผม วิธีจับก็ขีดเส้น เส้นเส้น กั้นมันไว้นะ จะจับให้ชมนะ เอาสี่สี่นี่มาตั้งนะเอามาบวกกันลองดูเอาตรงนี้นะสี่สี่ บวกสองลบสองนั่นเองนะหลักสิบนะ สี่บวกสองนะติด ติดสิบสองเราก็จะได้ สองลบสี่ก็ได้สอง สองบวกสี่ก็ได้หกนะอ้าวสองกับหกมาตัว นี่สองกับหกมาตัว ได้สองกับหกมาตัวเสร็จแล้วเราก็มา วงกลมเอาไว้นะ สองอยู่ตรงไหนหกอยู่ตรงไหนนะนี่นี่นี่สองอยู่ตรงนี้เอาข้างๆมานี่นะนี่สองอยู่ตรงนี้ สองอยู่ตรงนี้นะหกอยู่ตรงไหนเอ้หกอยู่ตรงนี้นี่หก นี่หกนะ เวลาจับเลขเราก็จับนะหกก็จับไปทางนี้นี่นี่หกตรงนี้จับมาทางนี้สองจับไปทางนี้สองจับมาทางนี้อ่าลองดูนะ เอาหลักสองไว้ตรงนี้หลักหกไว้ตรงนี้นะสอง สีนี้ก็ชัดเหมือนกันนะสองสองสอง สองหนึ่งสองศูนย์สองเก้า นี่สองสามสองสี่สองห้า อ่าหลักหกนะหกห้าหกสี่หกสาม นี่นะนี่นะหกเจ็ดหกแปดหกเก้ามาทางนี้นะ อ่ะบางคนก็ทันนะบางคนก็ไม่ทันงงนะ ได้เลขกี่ตัวนะหกสองสิบสองสิบสองชุด เข้าไหมนี่เข้านะ ตัวที่มันเข้านี่เข้าสองหนึ่งนะสองสองหนึ่ง เดี๋ยวเรามีที่เด็ดที่ตัดอีกนะ ทำให้ชมนะหกนาทีแล้วอ่ามาดูสองสองหนึ่งจะมีสี่สามไหมนะ ใช้หลักหน่วยมาเขียนนะ หนึ่งมาก่อนเพื่อนเลยนะ หนึ่งสองสามสี่ สี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดแปดเก้าศูนย์ ศูนย์หนึ่งสองสาม สามสี่ห้าหก หกเจ็ดแปดเก้า เก้าศูนย์หนึ่งสอง สองสามสี่ห้า ห้า หกเจ็ดแปด แปดเก้าศูนย์หนึ่งอ้าวขึ้นต้นหนึ่งลงท้ายหนึ่งถือว่าถูกนะ นี่เดี๋ยววงกลมให้ดู นี่นะนี่นะ ขึ้นต้นก็หนึ่งลงท้ายก็หนึ่งนี่ถือว่าถูกแล้วนะ อ่ะเรามาดูหลักที่จะจับ ถ้าหลักสิบจับได้เข้าเป้านะ สองหนึ่งนะอ่าเอาสองมาบวก บวกสองลบสองนะ มันจะติดนะถามหาตัวติดมันติดตัวไหนมาดูกันนะ ติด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  สองบวกสองก็เป็นสี่นะสองลบสองก็เป็นศูนย์ ติดสี่กับศูนย์นะอ้าวได้สี่กับศูนย์มาแล้ว มันจะออกตัวไหนนะ อ่ะเราก็เขียนลงไป ติดสี่กับศูนย์นะอ่าสมมติว่าแถวนี้สี่แถวนี้ศูนย์ สี่ศูนย์อยู่ตรงไหนมากันไว้เลยนี่ศูนย์อยู่ตรงนี้อ่าเห็นแล้วศูนย์นะ ศูนย์ไปทางนี้แล้วก็มาทางนี้นะสี่เห็นหรือยังอ้าวสี่อยู่ตรงนี้ สี่ก็ไปทางนี้แล้วก็สี่ทางนี้ก็มาทางนี้อ่ะ จับลองดูนะตัวเลขสี่สาม สี่สองสี่หนึ่ง สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ด จับหมดเลยไม่เว้นนะได้หกตัวอ้าวศูนย์ ศูนย์เก้าศูนย์แปดศูนย์เจ็ด ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สาม ได้สิบสองตัวนะเข้าไหมเข้าไหม ผมกลมให้ดูหน่อยสี่สามมีไหมมีอยู่ตรงนี้นะ เห็นไหมเห็นไหมไปเก้านาทีแล้วนะ เรามาดูงวดนี้ จะไปตัวไหน สี่สามนะ สีเขียวเหมือนเดิมนี่แหละ เอาสามมาตั้งนะ สามสี่ห้าหก หกเจ็ดแปดเก้า เก้าศูนย์หนึ่งสอง สองสามสี่ห้า ห้าหกเจ็ดแปด แปดเก้าศูนย์หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ สี่ห้าหกเจ็ด อ่าเดี๋ยวปีปีไปแล้วชักจะไม่ตรงนะ เจ็ดแปดเก้าศูนย์ ศูนย์หนึ่งสองสามอ้าว ขึ้นต้นสามก็ลงท้ายสามมาแล้วนะ ถูกต้องนะอ่าขึ้นต้นสามก็ลงท้ายสาม ไม่ขีดเส้นแล้วก็ไม่สวยนะขีดเส้นให้หน่อย กันกันไว้ จะรู้ว่าเอาตรงไหนไปยังไงนะ อ่าเลขวิ่งสี่กับสามจะมาถูกต้องหรือไม่นะหาเลขติดกันนะสี่สาม ติดตัวไหนมาดูกัน สองนะบวกลบเลย เขียนไว้อย่างนี้แหละทีเดียวจะได้จบสองลบสี่เหลือสอง ได้สองนะ สองบวกสี่ได้หกนะอ้าวหกกับสี่มาแรง ถ้าได้ตัวนี้แล้วก็ เขียนไว้อ่ะติดสองมาตัวไหน ติดหกมาตัวไหน นี่นะนี่นะสองนี่หกอ้าว สามสี่ห้าหกอ้าวสองบวกสี่เป็นหกนี่นี่นี่หกมาแล้วนะ หกห้าหกสี่หกสามนะ ต่อไป หกเจ็ดหกแปดหกเก้า อ่าแถมให้ตัวหนึ่งหกหก นะ ตัวสุดท้ายนะแถมให้หน่อย สอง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 อยู่ตรงไหนเอาอยู่ตรงนี้สองนะนี่ สองหนึ่ง สองศูนย์สองเก้า สองสาม สองสี่สองห้า อ่าแถมให้อีกตัวหนึ่งสองสอง อ่าหมดแค่นี้นะ ใครชอบหลักสองก็เอาสองใครชอบหลักหกก็เอาหกนะ ได้เลขหกตัวนะ วันสุดท้ายเดี๋ยวจะมาแคบให้นะว่าอยู่ตัวไหนนะ อ่ะ ทุกสูตรจะต้องติดสองหนึ่งกับหกห้านะติดทุกสูตรนะ จะมาได้หรือไม่สองหนึ่งกับหกห้านะตัวเด่นของมันนะ อ่าตัวเป้าผมก็เขียนไว้ให้นะมีสองสองกับหกหก อ่าหมดเวลาพอดีนะครับผม อำลาพาจากนะทำให้ชมนะ หลายตัวก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวใกล้ๆวันเราก็แคบเข้าแคบเข้านะ อ่ะ เย็นๆหมดเวลาพอดีครับผมสิบสอง สิบสามนาทีถือว่ากินเวลาของท่านผู้ชมไปเยอะนะ อ่ะกินไม่เป็นไรนะชมไปทำไป ฝึกหัดเขียนฝึกหัดทำทำบ่อยๆคิดบ่อยๆนั่นแหละถูกต้องนะ ถ้าหากว่าไม่ฝึกไม่ทำไม่ขีดไม่เขียน ไปชมแต่คนอื่นนะชมอาจารย์โน้นอาจารย์นี้ ชมอาจารย์ท่านอื่นนะเขาเขียนไว้วิ่ง สองกับหก เลขที่มาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เขาจับใส่กัน นะสี่ตัวมาตัวสองตัวมาตัวหนึ่งตัวมาตัวถ้าเข้าแต่วิ่งแต่ประกบไม่ถูกก็มี เราก็เลยไม่รู้สูตรไม่รู้ที่มาของมันนะ อย่างนี้ท่านชมไปท่านก็ไม่ได้ความรู้อะไรนะ แต่ท่านเห็นแต่ตัวเลข มันไม่แตกฉานนะผมจะบอกให้แต่ว่าถ้าตาม ช่องปู่เยี่ยมพารวยนะ ท่านทำแล้วท่านจะแตกฉานนะรู้จักคิดเป็นรู้จักทำเป็น ถูกเพราะอะไรผิดเพราะอะไรท่านจะรู้นะจะบอกให้ แต่ถ้าเขียนว่าเอาเลขวิ่งหนึ่งเขียนลงมามีตัวอะไรบ้าง วิ่งมาจากไหนท่านเลยไม่รู้ทำแบบไหนท่านเลยไม่รู้นะโครงสร้างแบบไหนก็เลยไม่รู้ นะเขาหวงนะตรงนี้แต่สำหรับผมปู่เยี่ยมพารวยไม่หวงนะเพราะว่ามันเป็นแข่งสิ่งที่ เราคิด มันผ่านเข้ามาในจิตเราเท่านั้นเอง มันมีสิทธิ์ที่จะผิดหรือถูกก็ได้ นะฮะอย่าไปอวดตัวเองว่าเรารู้ จริงรู้จังอะไรนะมันเหมือนท้องแหละพอกินอิ่มแล้วอวดว่าตัวเองอิ่มมาสักคู่หนึ่งวันนี้หิวแล้วนะ พอมันหิวนะ นั่นแหละมันจะอิ่มก็ต้องกินเข้าไปอีกให้มันอิ่มเนี่ย เหมือนกับความรู้หรือไม่รู้นี่แหละมันเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมานะ อ่ะหมดเวลาครับผมเทศนาเสนาน <laughs> อายุมั่นขวัญยืนครับมีเงินมีทองมีอยู่มีกินมีใช้ไปตลอดเงินเต็มกระเป๋าทุกท่านนะครับผมไปแล้ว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 